สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำแหนมซี่โครงหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ซี่โครงหมูค่ะวันนี้นะที่อุ๋ยใช้ 500 กรัมค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมไทยนะ ให้ปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยค่ะ และนำมาตำนะคะ อุ๋ยแนะนำให้นำมาตำค่ะ เพราะการตำค่ะจะทำให้กลิ่นหอมระเหยของกระเทียมนะคะ ออกได้ดีกว่าการปั่นค่ะ ตรงนี้นะ ตำให้เรียบร้อยเลยค่ะแบบนี้ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวที่เราทานเหลือเนาะ เสียดายเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เราก็มาทำเมนูอาหารได้ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ 100 กรัมค่ะ เตรียมกระมังเลยค่ะ ใส่กระดูกหมูไปเลยนะคะ กระเทียมค่ะ 100 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้นวดเขากระเทียมนะคะ ให้ทั่วกระดูกหมูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่เกลือค่ะ 2 ช้อนชานะคะ ประมาณค่ะ 10 กรัมค่ะ ชูรสค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ 5 กรัมนะคะ แล้วเราก็ขยำเลยค่ะ ให้เกลือละลายนะคะ แน่นอนเนาะว่าถ้าเกิดเราใส่ชูรสลงไปก็จะเพิ่มความนัวนะ ใครไม่ทานชูรสจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้ขยำเนาะให้เข้ากันแบบนี้ ให้เหมือนเป็นการนวดด้วยนะ เพราะว่าจะทำให้กระดูกของเรานะ เพิ่มความนุ่มอีกด้วยค่ะ เมื่อเราแน่ใจนะว่าเกลือของเราละลายแล้ว เราก็ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเนาะเวลาเราแช่เย็นแล้วก็จะเป็นก้อนนะ ให้ใส่น้ำค่ะ นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราใส่ปริมาณน้ำค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเกาะเป็นก้อนอย่างเงี้ยเขา กระจายตัวออกนะคะ แบบนี้ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ เข้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ข้าวเหนียวของเรานะคะเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเละๆหน่อยอะค่ะ นวดค่ะ ให้ข้าวเหนียวเขาเละเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าเรานวดเขาจนเขาเละแล้วแบบนี้นะคะ ข้าวก็ทั่วหมูแล้วนะแบบนี้ อุ๋ยจะเอาใส่ถุงไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่ถุงนะ แล้วเวลาผูกค่ะ ให้เราไล่อากาศออกให้หมดนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ผูกเลยค่ะ นี่ค่ะ แหนมนะ แหนมซี่โครงเราก็เสร็จแล้ว ให้ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้เลยนะคะ 1 วันค่ะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่อยากทานพรุ่งนี้ จะเก็บไว้ก่อนเนาะ ก็ให้ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ การใส่ตู้เย็นนะ จะทำให้เขาอะเปรี้ยวช้าลง ก็ประมาณสัก3วันค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้3วัน ค่อยนำมาทอดนะคะ เป็นแหนมซี่โครงค่ะ แต่อุ๋ยจะทอดพรุ่งนี้เลยนะ อุ๋ยก็จะไว้ในอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูวิธีการทอดไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไป1วันแล้วนะคะ เราก็จะได้แหนมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามา เทเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ เราก็จะได้แหนมแบบนี้แล้วนะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เดี๋ยวก่อนทอดค่ะ มีเครื่องเคียงนะคะ เอาไว้ทานคู่กันค่ะ ก็จะมีเป็นพริกแห้งทอดค่ะ หอมแดงค่ะ ซอยเลยนะคะแบบนี้ อุ๋ยจะซอยเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทอดกันนะ เราก็โรยแป้งทอดกรอบกันเลยค่ะ แหนมนะคะ เราจะทอดให้สวยนะ เราโรยแป้งทอดกรอบไปเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เปิดไฟเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะ เพราะว่าอุ๋ยจะค่อยๆทอดค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะ ใส่พริกลงไปทอดเลยค่ะ เราจะไม่ใส่พริกลงไปทอดทั้งที่น้ำมันร้อนจัดนะคะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้พริกเราดำค่ะ ให้ใส่ลงไปตอนที่น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ อย่าให้ร้อนจัดค่ะ ให้ใช้เป็นไฟกลางค่ะ เมื่อพริกสี เหลืองสวยแล้วค่ะ ตักขึ้นเลย และตามด้วยนี่เลย หอมนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเขาเริ่มเหลืองนะ ให้เพื่อนช้อนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเรานำขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วให้ลงไปทอดใหม่ครั้งนึงค่ะ รอบที่สองนะคะ ให้ทอดแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วเราก็ขึ้นเลยค่ะ หากระชอนค่ะ รูเล็กๆอย่างนี้นะคะ โรยเศษออกให้หมดค่ะ นี่เลยนะ เราก็จะได้หอมนะ ไว้ทานคู่กับแหนมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเนาะ นี่เลย แหนมที่เราคลุกแป้งไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงทอดเลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางมาทางอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ เพราะว่าน้ำมันเนาะที่เราจะใช้ทอดแหนมตัวเนี้ย เสร็จแล้วอะต้องทิ้งเนาะ มันเอามาใช้ไม่ได้แล้วอะ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ ค่อยๆทอดค่ะ เดี๋ยวช่วงที่เรารอเนาะ เรามา เตรียมแต่งจานกันก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นแตงกวาเนาะ ใครมีกระหล่ำ ใครจะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ แก้ม นี่ใช้เป็นแตงกวานะคะ หอมค่ะ พริกแห้งค่ะ นี่เลย ใส่รอไว้ก่อนเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอแหนมมาลงนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ สังเกตนะ เขาเริ่มเหลืองแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ กลับด้านเลยค่ะ นี่ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะหลังจากเหลืองแล้วนะคะช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ การทอดวิธีแบบนี้นะ เห็นไหมว่าเราสามารถทอดแหนมของเราค่ะ น้ำมันจะไม่เสียด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเพื่อนๆทอดแหนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนมอะไรก็ตามเนาะ ให้โรยแป้งทอดกรอบลงไปเล็กน้อยค่ะ ให้พอเคลือบพอเนาะ แล้วเราก็ลงทอดค่ะ มันจะทำให้น้ำมันที่เราใช้ทอดนะ ไม่เสียค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้อุ๋ยก็ย้ายลงมาที่แก๊สปิกนิกแล้วเนาะ แก๊สถังใหญ่หมดเนาะ อุ๋ยก็ย้ายมาทอดที่แก๊สปิกนิกกันแล้ว เมื่อเราทอดเสร็จเนาะ เราก็ช้อนขึ้นเลย ใครที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวนะ อุ๋ยว่าไว้แค่วันเดียวอ่ะ จะไม่เปรี้ยวนะ กำลังกินเลย แต่ใครชอบทานออกเปรี้ยวหน่อยก็ไว้สัก2วันนะ ไว้ข้างนอกได้เลยนะคะ สัก2วันค่ะ ก็จะเปรี้ยวขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะ อุ๋ยทอดมาถึงขนาดนี้ละ น้ำมันอุ๋ยก็ยังไม่ดำเสียเลยเนาะ เห็นไหม ส่วนแน่นอนค่ะ ข้าวเนาะ ข้าวเหนียวค่ะ โรยแป้งทอดกรอบไปเล็กน้อยค่ะ นี่นะ นี่ แล้วเราก็ใส่ลงทอดเลยค่ะ เพิ่มความกรอบให้กับข้าวด้วยเนาะ หลังจากที่เราลงไว้สักพักหนึ่งนะคะ ข้าวเขาเริ่มมีสีเหลืองแล้วนะ เราค่อยคนนะ เราอย่าเพิ่งไปคนตอนที่ใส่ลงไปใหม่ๆนะ ไม่อย่างนั้นข้าวเหนียวจะติดทัพพีเรามาเนาะ เรารอให้เขาสีเหลืองอ่อนๆก่อนค่ะ แล้วเราค่อยคนเนาะ เขาจะได้แยกตัวออกจากกันค่ะ ขั้นตอนนี้เนาะให้หมั่นคนค่ะ เขาจะได้เหลืองสวยและกรอบเนาะ ส่วนระดับไฟเนาะ ถ้าเกิดเป็นปิกนิกอะระดับไฟก็ให้อยู่ระดับ ปานกลางมาทางแรงนิดนึงเนาะ เพราะว่าปิกนิกอะแก๊สเขาจะค่อนข้างที่จะอ่อนเนาะ น้ำมันนะคะ ที่อุ๋ยบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะเนาะ เพราะว่าน้ำมันที่เราจะทอดเนี่ย ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้แล้วอะ แต่หลายคนก็จะบอกว่าโอ๊ยทำไมน้ำมันยังใสอยู่ทำไมถึงทำไม่ได้เนาะ เพราะว่าในแหนมเนาะ เวลาเราทอดอะเขาก็จะมีความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่เนาะ เวลาเราจะไปทอดในเมนูอาหารอื่นอะ เช่นพวกไก่ทอดหมูทอดอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้สีของหมูและไก่ของเราไม่สวยนะ แต่ถามว่าสามารถนำไปใช้ได้ไหม ได้นะคะ ถ้าเราไม่เน้นความสวยงาม นี่นะ เมื่อเขากรอบค่ะ เหลืองสวยแล้วนะ ให้ช้อนขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะได้ฟูๆด้วยนะแบบนี้ เพื่อนสังเกตดูนะ นี่เลย นี่เลยเห็นไหมคะน้ำมันอุ๋ยทอดจนสุดท้ายแล้วน้ำมันก็ยังไม่เสียเลยเห็นไหมสามารถเก็บไว้ทอดครั้งต่อไปได้นะคะถ้าเราจะทอดแหนมเนาะ
นี่เลยค่ะ แหนม ซี่โครงหมู นี่ค่ะนี่เลยเราก็นำมาโรยเลยค่ะ กรุบกรอบเลยนะคะ ทำไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะเราก็เอาวัตถุดิบที่เราเหลือ ทานเหลือมาเพิ่มและสร้างสรรค์เมนูได้เนาะข้าวเหนียวบางครั้งเนาะซื้อมาทานไม่หมดหรือใครที่ชอบทานหุงทานอยู่แล้วเนาะ เราก็แบ่งมาทำเมนูนี้ได้เลยค่ะแหนมซี่โครงหมูอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อุ๋ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ